สร้างเชิงอุตสาหกรรมอย่างแรกครับที่เราจะต้องทำก่อนคือการพัฒนาคนให้เข้าใจรูปแบบการทำงานเชิงอุตสาหกรรมเหมือนกันหมด ทำงานช่วยกันว่าอันนี้มันดีคุยกันครับพวกเรานี่แหละคุยกันอันนี้มันดีทำให้มันดีขึ้นทุกวัน เหลือมันมีสิบวิเฮาเหลือจะ
การที่เราจะปรับปรุงกระบวนการทำงานของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น แต่ว่า KAIZEN เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงทีละน้อยๆค่อยๆแต่ละคนใช่ไหมคะ แต่ว่าระหว่างที่เราทำเนี่ยเราก็มีการคิดไปด้วยว่าทำยังไงเรากระบวนการที่เราทำอยู่ทุกวัน การวาง ทอดเสร็จแล้ว การวางเรียงเนี่ย ควรวางแบบไหน วางซ้อนๆกันขึ้นไป
ถุงกระสอบ มันสิว่าจั่งใดก็ว่าไป
ติดสติ๊กเกอร์บ่
จ้ะ
เอาทีมแพ็คเขาขาดหลาย
เอาเขียนไว้เลยครับเขียนเลยเขียนเลยขึ้นอะไรได้เขียนครับผู้ใดขึ้นอะไรได้คิดช่วยกันครับ
เขียนออเดอร์ก่อนรับออเดอร์ก่อน เราค่อยสิได้เตรียม
ติดกันหมดเลย
อ่าทีนี้ออเดอร์ออเดอร์อยู่ใส่ครับวันนี้
เออ
ออเดอร์ต้อง
ออเดอร์อยู่ ข้างบนค่ะ
ผู้ช่วย
มาก่อนไปก่อน แล้วอันอันข้างล่างต้องติด สีไหมคะ
ได้หลายอย่างนะครับ เช่น รู้ เวลาว่าเราทอดเสร็จแล้ว เราควรจะแยกเป็นชนิดสินค้า ตัวนี้อยู่ช่องนี้ สินค้าตัวนี้อยู่ช่องนี้ ได้จัดเป็นหมวดหมู่ ครับ แล้วก็ได้รู้จักแนวทางการวางแผนงานให้กับผู้ที่ทำกิจกรรมในที่นี้คือคนไหนควรทำอะไรและทำเวลาไหนทำขั้นตอนที่เท่าไหร่ที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้าไล่ไปเป็นกระบวนการครับ สามารถแยกแยกภารกิจได้ชัดเจนขึ้นครับ
ครับ
คิดว่าน่าน่าจะราบรื่นขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่าเราจะสามารถย่นระยะเวลาการทำงานได้ได้เกือบครึ่ง เพราะว่าปกติเราก็ทำงานกันแบบว่าช่วยเหลือกัน คนนี้ไปช่วยคนนู้นคนนั้น คือหน้าที่ของตนเองบางครั้งยังไม่ได้ทำเลย
อืม
ต้องไปช่วยคนอื่นก่อนอย่างนี้ครับ
ครับ
พออาจารย์ได้มาวางแนวทางอย่างนี้ก็สามารถระบุได้เลยว่าคนนี้จะต้องทำตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็มันมันจะทำเป็นระบบที่ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
อืม
เช่นการรับหนังหมูเข้ามาครับ แล้วมาต้มมาต้มแล้วคนที่คนที่ทำนี่ก็คือบางทีก็จะไปทำทำทำหน้าที่อื่นก่อน อย่างไปก่อไฟอย่างไปเตรียมถุงแพ็คอะไรอย่างนี้ครับ คือคือคือเขายังไม่รู้ว่าคนที่จะต้มหมูเนี่ยจะต้องทำทำจุดไหนก่อน แต่พออาจารย์ได้มาแนะนำว่าคนคนนี้รับผิดชอบตัวนี้ก็คือคนต้มเขาก็จะไปจัดการกับส่วนที่เป็นขั้นตอนในการต้มจริงๆ คือจะไม่ได้มาเตรียมของโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะที่จะทำให้เสียเวลาอย่างนี้ครับ มันก็ประหยัดเขาเรียกอะไรประประประหยัดเวลาได้เร็วขึ้นครับ คือไม่ต้องไปเสียเวลากับกับจุดอื่น ก็คือมาถึงก็คือต้มหมูเลยครับ แล้วก็เรื่องการแพ็คหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วขึ้นมาข้างบนแพ็คเมื่อก่อนนี่เราเราไม่ได้ระบุว่าถุงไหนที่ที่ทำก่อนทอดก่อนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คนที่เอาไปแพ็คก็คือไปหยิบมาเลย คือไปหยิบฉันอยู่ใกล้ชิ้นไหนก็หยิบชิ้นนั้นมาทำอย่างนี้ แต่พอได้ทำทำเป็นระยะเวลาการการทอด อันนี้ตรงนี้ทอดก่อนนะ ตรงนี้ทอดเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เขาก็จะหยิบเอาส่วนที่ทอดก่อนมาทำก่อน แล้วก็มันจะเป็นการ first in first out ไปในตัวด้วยครับ เมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่ทางคณะอาจารย์เพิ่นจะเข้ามา เมื่อก่อนเราก็จะใช้การตากจะเป็นแบบนี้ฮะใส่ใส่กระมังคือ พอเราคลุกเคล้าเครื่องปรุงเสร็จแล้วเราก็เอาเข้ามาอบในนี่เลยเอาเข้ามาตาก แล้วทีนี้ทางอาจารย์เพื่อนมาเจอก็เลยแนะนำให้ ใช้เป็นแบบ ใส่ถาดเพื่อที่จะให้เขาได้แห้งเร็วขึ้นครับผม อันนี้คือเราเราคลุกเคล้ามาแล้วแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ถาด ครับมันก็จะช่วยให้เรา ประหยัดเวลาขึ้นจากเดิมเราตากอยู่ที่หนึ่งวันก็จะประมาณแปดชั่วโมงครับแปดชั่วโมงนี่คือแดดแดดจ้าครับผม แล้วทีนี้ถ้าเรามาแบ่งตัวนี้ใส่ในถาดมันก็จะลดเวลาเราลงเรืออยู่ประมาณสักสาม สามถึงสี่ชั่วโมงครับก็ได้แล้วครับ สามารถเอามาทอดทำหมูกรอบได้ อร่อยๆนะครับ ครับผม อย่างอย่างที่คณะอาจารย์เพิ่นเข้ามาทำชั้นให้นี้ครับก็ก็จะถือว่า ได้ประโยชน์อย่างมากเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราเราทอดเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาวางวางเรียงกันไว้เลยคือคือเราไม่ได้ใส่ชั้นวางครับคือวางวางตรงกับพื้นเลยแล้วทีนี้พอเราทำอย่างนี้ปั๊บทางทางสมาชิก ผู้ที่ทำงานอยู่นี่เพื่อนก็จะมามาเพื่อนจะ มาอ่านดูว่า ถุงไหนทำเวลาไหนทำชั้น อะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อนก็สามารถหยิบเอาตัวที่ทำก่อนไปทำได้โดยที่ไม่ได้มั่ว ถุงว่าถุงเก่าถุงใหม่ครับคือจะทำไอ้ที่ถุงที่ทอดเก่าแล้วเอาไปเอาไปทำก่อนได้ครับก็จะเป็น เรื่องของการ first in first out แล้วก็มีประโยชน์ในการ ทำมันได้ได้เร็วขึ้นครับทำให้เร็วขึ้นได้ครับผมประหยัดเวลา ประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับ โอเคครับ